บอสโจ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง เจอเม้นแรงสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ กะบ่รู้ว่าเพิ่นเอาตาใดเบิ่ง และเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ได้จั่งใด สำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่า สำหรับหนังเรื่องคายอ้อ ไม่มีดาราดังแล้วจะสนุกหรอครับ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดสำหรับ FC แฟนคลับหลายคนหลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์นี้ ก็พากันเข้าไปว่าให้เข้าไปทัวร์ลงทันที และก็สำหรับทางด้านผู้บริหารบอสโจ ยมนินทร์พี่น้องนะคะ เพิ่นก็ฟาดกลับแบบจุกๆเลยวันเถาะนะคะ สำหรับคนที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า หนังเรื่องคายอ้อไม่มีดาราดัง จะสนุกหรอนะคะ แสดงว่าเจ้าบ่มีตานะคะ คันเจ้าบอกว่าหนังเรื่องคายอ้อไม่มีดาราดัง แล้วอุ๋งอิ๋งล่ะนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในตอนนี้ถือว่าเป็นดาราตัวน้อยในใจ FC แฟนคลับหลายคนไปแล้วนะคะ หลายคนก็พากันว่าข่อยมาเบิ่งหนังเรื่องนี้ย้อนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และการที่เจ้าบอกว่าไม่มีดาราดัง เดี๋ยวสิไล่รายชื่อให้เจ้าได้ฟังนะคะว่ามีผู้ใดแน่นะคะ สิเอาขึ้นมาเพียงแค่บ่กี่คนพี่น้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านเบลนิพาดานะคะ ทางด้านออฟสุรพลนะคะ ทางด้านบอสนกพงศกร น้องอ๊ะอายสกุณาพร สำหรับทางด้านน้องอ๊ะอายนะคะ ผู้ใดน้อ <laughs> พยาคำผานพี่น้อง เราไปอัดคลิป มาอัดหน้าคือกัน แล้วคือปิดหน้าปิดตาคือแท้ <laughs> นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับรายชื่อที่ได้กล่าวมานี้ บ่ว่าสิเป็นบอสนกพงศกร น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ทางด้านเบลนิพาดา ทางด้านออฟสุรพล ทางด้านนางเอกอ๋อมแอมนะคะ โดยเฉพาะตัวหลักนี่พี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นจั่งใดสำหรับรายชื่อที่ได้กล่าวมานี้นะคะ บ่ทันได้ดังพอบ่ หรือว่าเจ้าต้องการดังแบบใด ดังที่แบบลอยลงมาเลยบ่ หรือว่าจั่งใดนะคะ คำว่าดังของเจ้านี่เจ้าหมายความว่าจั่งใดนะคะ อุ๋งอิ๋ง แค่อุ๋งอิ๋งคนเดียวก็เอาอยู่แล้ว แค่อุ๋งอิ๋งคนเดียวก็ทำให้ FC แฟนคลับอยากจะมาดูแล้วสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ แอดมินก็มองว่าเจ้าเข้ามาเม้นในเชิงปั่นป่วนบ่นะคะ สำหรับผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์พี่น้องนะคะ เพิ่นกะได้มีการรวบรวมเอาคนดังๆ คนที่มีกระแสมาร่วมเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ หลายคนแล้วเด้นะคะ เพิ่นก็มีแต่เอาศิลปินดาราดังๆ มาร่วมเล่นนะคะ อันนี้ยังดังบ่ทันได้พอบ่นะคะ คำว่าดังของเจ้านี่มันต้องขนาดใด นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านบอสโจ ยมนิล หลังจากที่ได้พ้อกับคอมเมนต์นี้ไปนะคะ เพิ่นกะนี่ล่ะ ถึงกับบ่ทน เพิ่นกะได้มีการฟาดกลับไปจุกๆนะคะ มีคนมาว่าให้ขนาดนี้ มีคนมาหยามหนังเรื่องคายอ้อขนาดนี้ ขนาดยังไม่ถูกฉายออกมา ก็มีคนมาว่าให้ขนาดนี้แล้วนะคะ บอสโจเพิ่นเป็นผู้กำกับเองนะคะ เพิ่นกะบ่ทนตัวบัดนี้นะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็เห็นใจทางด้านบอสโจ ยมนิลอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้พี่น้องนะคะ มื้อวานนี้ทางด้านบอสโจ ยมนิล น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนนะคะ แล้วก็ทางศิลปินจากต่างคณะหลากหลายคณะนะคะ มาร่วมบวงสรวงในมื้อวานนี้สำหรับหนังเรื่องคายอ้อ ถือว่าเป็นพิธีที่ FC แฟนคลับหลายคนก็ว่าอยากสิเห็นภาพแบบนี้นี่มาโดนแล้ว ได้เห็นศิลปินนะคะ มารวมตัวกัน แล้วก็ได้มาพ้อหน้าพูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ครึกครื้นแฮง หลายคนก็พากันใส่ชุดสีขาวมาร่วมบวงสรวงในภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็เชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้พี่น้อง FC แฟนคลับพากันตั้งเป้าไว้แล้วนะคะว่า 500 ล้านนี่ไม่อยู่นะคะ พุ้นละพี่น้อง 1,000 ล้านนะคะ เป็นจั่งใดสำหรับหนังเรื่องนี้ คันหาได้ 1,000 ล้านอีหลี ก็สิไปเชื่อมโยงกับคำเว้าของอุ๋งอิ๋งได้บัดนี้นะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งก่อนหน้านี้น้องได้เว้าไว้นะคะว่า หล้าสิพาพ่อโจจับเงินพันล้าน แล้วในตอนนี้ก็บ่รู้นะคะว่าบอสโจเพิ่นได้จับละไปสำหรับเงินพันล้านนี้นะคะ คันหาเพิ่นบ่ทันได้จับนี่ละนะคะ สำหรับหนังเรื่องนี้ละพี่น้อง กะมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คำพูดของอุ๋งอิ๋งจะเกิดขึ้นจริงๆ ที่บอกว่าหล้าสิพาพ่อโจจับเงินพันล้าน หล้าบ่เว้าซื่อๆดอก น้องว่าจั่งซี้ละพี่น้องนะคะ แล้วก็หลายคนก็พากันว่าหรือว่าจะเกิดกับหนังเรื่องคายอ้อเรื่องนี้ เพราะว่าตอนนี้ขนาดยังไม่ถูกฉายออกไปนะคะ เอิ้นว่ากระแสตอบรับดีแฮง บ่ว่าสิเป็นสำนักข่าวเพจดัง หลายเพจพี่น้องเพิ่นได้มีการแพร่กระจายนะคะว่าสำหรับบอสโจผู้บริหารวงสาวน้อยเด้อนะคะ เพิ่นสิได้มีการเฮ็ดหนังสร้างหนังขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนมากศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิร่วมเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ สำหรับคำว่าคายอ้อพี่น้องนะคะ ก็สิเหมือนเป็นลักษณะที่แบบว่า นี่ล่ะ ศิลปินบ่พี่น้อง ศิลปินบ่ นับถือนะคะ นับถือครูบาอาจารย์ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะคะ กะคันหาเฮ็ดผิดกะนี่ล่ะนะคะ สำหรับเรื่องพวกนี้นี่นะคะ กะหลายคนก็อยากสิรู้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะเป็นเรื่องที่ลี้ลับนะคะ แล้วกะเรื่องนี้นี่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยตรงเลยวันเถาะนะคะ ได้เอารูปโปสเตอร์น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นใหญ่กว่าหมู่วันเถาะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วกะนะคะ เหมือนจะเป็นทางด้านเบลนิภาดาพี่น้อง ได้เป็นนางเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ อันนี้ยังดังบ่ทันได้พอบ่ สำหรับเบลนิภาดา ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมา กะดังกะปังซุบเพลงเอาโลดสำหรับศิลปินผู้นี้นะคะ แล้วกะหน้าตาเพิ่นก็คือดาราวันเถาะสำหรับทางด้านพี่เบลนิภาดานะคะ แล้วก็สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ น้องกะดังบ่ทันได้พอบ่ หรือว่าเจ้าต้องการดังส่ำใด ไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะมีรายชื่อในกิจกรรมกิจกรรมไหน FC แฟนคลับหลายคนก็พากันเข้าไปดัน เข้าไปโหวต เข้าไปปั่นให้น้อง ได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง ได้ครองอันดับหนึ่ง แล้วน้องก็ได้มาทุกอัน ส่ำนี้ยังบ่ทันได้พอบ่ ก่อนหน้านี้น้องก็ได้รับมาแล้ว สำหรับรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 น้องก็ได้รับมาแล้ว ส่วนมากในตอนนี้เพจดังหลากหลายเพจพากันแห่มาทำข่าวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง เพราะว่ากระแสของน้องมาแรงมากๆนะคะ อันนี้ยังดังบ่ทันได้พอบ่ หรือว่าคำมันดังของเจ้าต้องแบบใดนะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็เข้าใจสำหรับบอสโจยมนินทร์นะคะ พอได้มาพ้อกับคอมเมนต์แบบนี้นี่ เพิ่นก็รู้สึกท้ออยู่เด้พี่น้อง รู้สึกท้ออยู่นะคะ แต่ว่าคือจั่งว่าล่ะพี่น้อง ถือว่าเพิ่นเฮ็ดดีที่สุดแล้ว สำหรับคอมเมนต์แบบนี้นี่ อย่าสะไปสนใจ อย่าสะไปใส่ใจ ปล่อยผ่านนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ โอ้ เข้ามา สวัสดีค่ะ